ที่รอคอย บางคนได้รับเรื่องของเงินโบนัสเบี้ยพิเศษเข้ามาช่วงรอบระยะเวลานี้ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับข้อเสนอพิเศษบางอย่าง ใครที่รอคอยงานอยู่ตกงานอยู่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ต้องบอกว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีทิศทางที่จะได้การงานเข้ามานะคะ หากใครยังว่างงานอยู่ต้องบอกว่าดวงดาวสัมพันธ์ในทิศทางที่ท่านจะได้การงานเข้ามา ลองเข้าไปคุยเข้าไปสมัครงาน หรือว่าเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือท่านไว้ ท่านจะได้รับการอนุเคราะห์ได้รับความเอ็นดูนั่นเองค่ะ และดาวอาทิตย์จุดนี้เมื่อเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศท่านมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์บางอย่างนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะได้มาแบบปุบปับหรือบางคนค่ะ มีเกณฑ์สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการโยกย้ายการย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่เข้ามาสัมพันธ์ด้วย หรือใครที่ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลออนไลน์